ช่วงสนทนาพิเศษนะคะในอีสานเช้านี้ค่ะ อย่างที่เกริ่นคุณผู้ชมไปในช่วงแรกเลยนะคะ ว่างานวันเด็กแห่งชาติที่สำนักประชาสัมพันธ์เขต 2 ในแต่ละปีได้รับความสนใจจากคุณพ่อคุณแม่น้องๆหนูๆมากๆเลย ปีนี้เรามาดูกันว่ากิจกรรมจะมีอะไรบ้าง ของขวัญของรางวัล และก็ไฮไลท์ของงานจะมีอะไรบ้างนะคะ มาร่วมพูดคุยกับแขกรับเชิญของเราวันนี้นะคะ ท่านผู้อำนวยการสำนักประชาสัมพันธ์เขต 2 ค่ะ ท่านผอ.ชัยวัฒน์บุญชวลิต หรือว่าผอ.พี่บิ๊กของเราตอนนี้นั่งอยู่ในรายการแล้ว สวัสดีผอ.พี่บิ๊กค่
สวัสดีครับ
คร
ะ
สวัสดีครับ สวัสัดีครับ
บ
ค่ะ ที่มีเกริ่นไปนี่ใช่เลยนะคะผอ.พี่บิ๊กคะเพราะว่าแต่ละปีเนี่ยคุณพ่อคุณแม่บอกว่ามางานที่สำนักประชาสัมพันธ์เขต
ใช่เลย
2 นี่ประทับใจมาก แล้วตอนนี้คือเชื่อว่ารอฟังอยู่ค่ะว่างานที่สำนักประชาสัมพันธ์เขต 2 ของเราที่จัดขึ้นงานวันเด็กปีนี้ กิจกรรมมีอะไรบ้าง แล้วตอนนี้เตรียมงานถึงไหนแล้วบ้างคะ
ครับก็กิจกรรมงานวันเด็กของเรานะครับก็
ค่ะ
ของสำนักงาน2เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของกรมประชาสัมพันธ์ของกรมประชาสัมพันธ์เนี่ยเราจัดทุกภูมิภาคทั่วประเทศ
อืม
ครับ
ค่ะ
นะครับของภาคอีสานเราก็จะมีที่ขอนแก่นกับที่อุบลราชธานีที่เราจัดที่เขตนะเป็นจัดงานใหญ่เลย
ค่ะ
สำหรับที่ในเขต2เราเนี่ยนอกจากที่อุบลแล้วยังมีที่สวทมุกดาหาร
อ
อันนี้ก็จัดเต็มืจัดใหญ่ด้วยเช่นกันครับก็ทุกภาคส่วนครับก็พยายามที่จะจัดงานวันเด็กเพื่อมอบของขวัญ
ม
ต้นปีนะครับให้กับน้องๆหนูๆเด็กทั้งหลายนะครับสำหรับสำนักประชาสัมพันธ์เขต2ปีนี้ก็มีหลายๆหน่วยงานเข้ามาร่วมนะครับปีนี้มีมากขึ้นด้วย
ค่ะ
นะครับอย่างหน่วยงานที่มาประจำอย่างปภ.เขต13เนี่ยเดี๋ยวเขาจะมีเอารถ
อืม
robot รถกระเช้ามาให้เด็กๆได้ชมว่าถ้าเกิดภัยพิบัติขึ้นมาเนี่ยเรามีความพร้อมในการ
อา
ดูแลยังไงปศุสัตว์จะพาให้น้องๆหนูๆมาลองดูซิว่ามารู้จักกับสัตว์ต่างๆแพะอะไรได้มาใกล้ชิดนะครับว่าเราสามารถที่จะให้ความ
อืม ค่ะ
เรื่องของ อาชีพในอนาคตของน้องๆหนูๆจะเป็นยังไงทางศูนย์ส่งเสริมสุขภาพเขต10อนามัยเขต 10 สุขภาพจิตเขต10ก็จะ
ค่ะ อาก็มาด้วย
ครับ
ค่ะ
มานะฮะชักชวนน้องๆดูว่าดูแลสุขภาพกันทั้งผู้แม่ผู้ปกครองด้วยนะครับแล้วก็มีอีกหลายหน่วยงานครับที่ เป็นผู้ใหญ่ใจดีสนับสนุนงานในครั้งนี้นะครับก็ รับรองครับว่าในงานมีของขวัญของรางวัลเยอะแยะมากมายครับอย่างที่เห็นอยู่ข้างหน้าเนี่ยอันนี้
อ
ค่ะ
แค่ส่วนน้อยๆนั่นเองนะครับแต่ส่วนใหญ่ๆก็จะมีตามมา
า
อันนี้แค่ผอ.พี่บิ๊กเกริ่นเท่านั้นนะคะคุณผู้
เรื่อยๆ
ครับ
ชมคะส่วนเรื่องของการจัดงานแต่ละปีเราก็มีไฮไลท์มีเรื่องของธีมงาน
อือฮึ ใช่ ใช่
ปีนี้งานของเราใช้ชื่ออะไรแล้วก็ธีมงานเป็นแบบไหนคะผอ.คะ
ฮะ ปีนี้เราใช้ทั้งกรมนิพันธ์ทั้งกรมนะครับเราใช้เรื่องของการเล่นสนุก
ค่ะ
เล่นสนุกเล่นสนุกด้วยแต่เล่นอย่างมีวินัย
อา
มีวินัยแล้วก็ใส่ใจรับผิดชอบต่อสังคมนะครับแล้วก็สิ่งแวดล้อมอันนี้คือสิ่งสำคัญที่เราอยากปลูกฝังให้เด็กและเยาวชนนะครับ
ค่ะ
เราได้เรียนรู้ได้การเล่นแต่พอเล่นปุ๊บมันก็จะมีเรื่องของกฎกติกาในการเล่นน้องก็จะได้มีเรื่องของวินัย
อืม ค่ะ
ครับ
นะฮะวินัยในการรับผิดชอบต่อสังคมแล้วก็มีหน่วยงานต่างๆมาให้น้องๆหนูๆได้มีการแจกข้าวแจกของได้ลองเล่นดูมีอะไรบ้างก็อยากจะให้มาชมในงานวันเด็กที่
อืม
สำนักแปลเขต2ครับของเราก็จะจุดเด่นของเราก็คือเรื่องของการแสดง
อื
น้องๆหนูๆได้มาแสดงบนเวทีได้มาแสดงออกนะครับมีเรื่องของหนูน้อยอ่านข่าวมีการเล่นเกมต่างๆที่เสริมสร้างพัฒนาความคิดความสามารถทักษะต่างๆของเด็กครับ
ม ค่ะ ค่ะ
ครับซึ่งในปีนี้ครับในรูปแบบของการจัดงานอย่างที่พูดไปแล้วว่ามีการจัดงานอยู่ในสถานที่นอกจากนี้ยังมีการจัดงานในรูปแบบไหนอีกไหมครับ
ก็ในรูปแบบที่เราจัดปีก่อนๆนี้เราก็จะมีออนไลน์
อืม
นะฮะแต่ปีนี้ก็จะมีออนไลน์ด้วยเช่นกันเรา
อืมค่ะ
ครับ
ก็จะถ่ายทอดออนไลน์แล้วก็ถ่ายทอดสดทางทีวี NBT อีสานของเราด้วยนะฮะก็จะแบ่งครึ่งกันระหว่างของอุบลกับทางทีมขอนแก่น
ค่ะ อ
ครับ
นะฮะก็เราก็จะได้เห็นบรรยากาศของการจัดงานวันเด็กทั่วทุกภูมิภาคนะครับก็ไม่เฉพาะเด็กๆที่มานะครับเด็กๆที่อยู่ทางบ้านก็สามารถได้ร่วมสนุกกับเราด้วยนะครับทีนี้จะบอกอีกอย่างหนึ่งก็คืองานวันเด็กเนี่ยเราจัดทั่วทั้งประเทศ
ืม ค่ะ
ครับ
ในจังหวัดอุบลราชธานีเนี่ยเมื่อเช้าเราได้พบกับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุบล
ค่ะ
ท่านพันตรีว่าที่พันตรีอดิศักดิ์น้อยสุวรรณท่านก็โอ้โหคิวงานวันเด็กแน่นมากท่านไปทุกที่เลยมีทั้งกองบิน 21 มีทั้งโรงเรียนอนุบาลแล้วก็มาที่เราที่สถาบันที่สำนักงานเขต2นะครับแล้วท่านก็จะไปสวนสัตว์นะฮะนอกนั้นในทุกพื้นที่ครับทุกอบต.ก็จะมีการจัดงานวันเด็ก
ค่ะ อืมค่ะ อื
นะครับก็น้องๆหนูๆใกล้ที่ไหนก็ไปที่นั่นอย่างของเราใกล้ๆเนี่ยเทศบาลเมืองเจระแมก็จัด
ม ค่ะ
ศูนย์วิทยาศาสตร์ก็จัด
อืม
นะครับแล้วก็ของทางอบจ.เองก็จัดทาง เทศบาลทาง นครอุบลนะฮะก็จัดเหมือนกันครับผม
ค่ะ ค่ะเห็นได้ว่าท่านผู้ว่าเองก็ให้ความสำคัญกับกิจกรรมงานวันเด็กคือหลายภาคส่วนมีการบูรณาการกันซึ่งแต่ละปีเวลาใครจะไปงานวันเด็กแต่ละที่ก็จะปักหมุดว่าต้องไปช่วงเวลานั้นเวลานี้เขต2ของเราจัดช่วงเวลาไทม์ไลน์ช่วงไหนถึงช่วงไหนบ้างคะท่าน
ก็เกรด2เราเนี่ยจริงๆเริ่มเปิดตั้งแต่9โมงแต่8โมงก็มาแล้ว
อืม มาได้แล้ว
น้องๆ8โมงมาได้แล้ว 8 โมงนี่เราเริ่มเล่นเริ่มแจกกันแล้ว
<laughs> ค่ะ
<laughs> ก็ถือว่าเป็นงานของน้องๆหนูๆเขาพิธีเปิดก็ไม่ได้มีอะไรเรื่องของพิธีเปิดไม่ได้เน้นไปต้องรอต้องอะไรท
ค่ะ อื ม
ครั่บ
านผู้ว่าพันตรีนศักดิ์ว่าที่พันตรีประเทศศักดิ์น้อยสุวรรณเนี่ยท่านก็เน้นว่าพิธีเปิดก็เป็นเปิดของเด็กไปเลยนะ
ค่ะ อื
ไม่ต้องกล่าวรายงานไม่ต้องอะไรเป็นพิธีรีตองให้เด็กไม่ต้องมานั่งรอ
ม ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ทุกอย่างคือเอาเด็กเป็นศูนย์กลางครับแล้วก็อยากจะให้เด็กๆได้มาสนุกในวันนั้นนะครับเล่นให้สนุกแล้วก็ได้เรียนรู้สิ่งต่างๆที่ผู้ใหญ่ใจดีอยากจะให้
ค่ะ
นะครับแล้วก็มีอะไรที่สอดแทรกเข้าไปให้เด็กๆได้มีพัฒนาการที่ดีขึ้นทั้งทักษะและก็ความรู้และก็เรื่องของมีการจิตใจที่ดีครับ
ก็คือว่าง่ายคือจัดงานแบบเรียบง่ายแต่ว่ามีความรู้มีความสนุกสนานแน่นอน
เรียบง่าย แน่นอน
อยากจะให้พูดถึงเรื่องของทีมงานการแต่งกายเข้าร่วมงานเนี่ยต้องมีธีมไหมครับอย่างผมวันนี้ผมกับพี่มี่วันนี้แต่งตัวเข้าธีมงานวันเด็กนี้เข้าร่วมงานได้ไหมครับ
ฮะ ทีมงานอย่างเดียวเลยครับเราเป็นเด็กด้วย
เอ
เป็นเด็กด้วยใช่ไหม
<laughs>
อ
คะ
นอกจากน้องๆหนูๆจะมาแล้วแล้วพวกเราได้เป็นเด็กได้สักวันหนึ่ง
อืม
อืม
เป็นวันที่ไม่ใช่เฉพาะเด็กๆที่มีความสุขนะครับผู้ใหญ่ที่เราหัวใจเป็นเด็ก
ค่ะ อืม
เราจะได้ย้อนไปเป็นเด็กกันด้วย
คือเรานั่งอยู่ตรงนี้เด็กทุกคนนะคะเป็นเด็กชายบาสนะคะ
เด็กชายบาส
ใช่เด็กชายบิ๊ก
เด็กชายบิ๊กนะคะแล้วเด็กหญิงมี่นะคะ
<laughs>
ฮะ
ฟังแบบนี้แล้วถ้าคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองอยากพาน้องๆมาต้องเตรียมการยังไงเตรียมตัวยังไงแล้วที่สำคัญค่ะผอพี่บิ๊ก
ฮะ
ที่จอดรถพอไหมคะ
โอ้โหสบายมากครับที่สำนักงานของเราที่จอดรถเยอะนะครับแล้วก็มีอปพรนะครับจากทา
ค่ะ อื ม
งเทศบาลเมืองจระแมก็จะมาช่วยนะครับทางตำรวจภูธรก็จะมาช่วยตำรวจจราจรนะครับข้างๆบ้านเราเนี่ยกฟ3ศูนย์
ค่ะ
อา
ฝึก3เนี่ยก็จะส่งเจ้าหน้าที่
ค่ะ
ส่งทีม เขาเรียกว่าอะไรนะนายร้อย
ครับ
โอ้โฮ
ว่าที่นายร้อยว่าที่นายสิบนายสิบตำรวจมาช่ว
มาช่วยดูแลใช่ไหมคะ
ยดูแลแล้วก็มาช่วยจัดกิจกรรมด้วยนะมีมาจัดกิจกรรมพาน้องๆเล่นด้วย
อา ใช่ครับเพราะเป็นอีกหนึ่งอาชีพเนาะที่น้องๆหลายๆคนใฝ่ฝันนะครับ
ฮะ ใช่
ค่ะ
เมื่อกี้พูดถึงเรื่องรางวัลเล็กๆน้อยๆคือตรงเนี้ย ที่ท่านบอกว่าอันเนี้ยคือส่วนหนึ่ง
เป็นส่วนหนึ่ง
สนุก
ถ้าอยากจะมีผู้ใหญ่ใจดีอยากจะมาสนับสนุนในส่วนของรางวัลเพิ่มเติมอีกนี่ได้ไหมครับ
ยินดีเลยครับก็สามารถที่จะติดต่อมาทางสำนักประชาสัมพันธ์เขต2ได้ตอนนี้เราได้มีการส่งหนังสือเชิญชวนไปทุกหน่วยงานแล้วครับแต่ถ้าหน่วยงานไหนที่ยังไม่ได้รับหนังสือหรืออยากจะช่วยหรือท่านได้ชมแล้วก็อยากจะช่วยนะครับก็สามารถติดต่อได้ที่สำนักประชาสัมพันธ์2อุบลราชธานีนะครับครับ
ค่ะ ค่ะท่านผอพี่บิ๊กคะอยากให้ฝากถึงคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองหน่อยเพราะว่าเวลาจะเลือกสถานที่ไปมันต้องโดนใจมันต้องใช่เขต2ของเรามีอะไรดีขายหน่อยค่ะมาแล้วจะได้อะไรบอกหน่อยค่ะ
ที่แน่ๆคือได้ความสุขสนุกสนาน
อา
ค่ะ
นะครับน้องๆหนูๆได้โชว์ได้มีโอกาสแสดงความสามารถอันนี้
ครับ
อืม
คือหน้าที่ของกรมประชาสัมพันธ์เราเลยอยากให้น้องๆหนูๆได้แสดงความสามารถไม่ว่าจะเป็นการเล่นเกมการตอบปัญหาชิงรางวัลการที่ได้มีการหนูน้อยอ่านข่าวเงี้ยนะฮะ
ค่ะ ได้ฝึกเป็นผู้ประกาศ
ได้ฝึกเป็นผู้ประกาศนะครับได้ฝึกอาชีพต่างๆก็อยากจะให้มาที่นี่รับรองน้องๆนอกจากจะได้ความสนุกแล้วยังได้ประสบการณ์ที่ดีในการที่จะเป็น
ค่ะ
กำไรชีวิตแล้วก็น่าจะเป็นหนทางอาชีพในอนาคตของเขาได้ที่พิเศษสุดก็คือ
อืม ค่ะ
ในปีนี้เนี่ยในงานวันเด็กแห่งชาติเนี่ยวันเสาร์เนี่ยตรงกับการแข่งขันตอบปัญหาเยาวชนอยากรู้ซึ่งเป็นรอบชิงชนะเลิศ
ว้าวค่ะ
อืม
ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น
ครับ
นะครับซึ่งเราจัดกันมากว่า10สัปดาห์แล้วให้น้องๆหนูๆจากจังหวัดยโสธรศรีสะเกษอำนาจเจริญและอุบลราชธานีได้มาแข่งขันตอบปัญหา
ค่ะ
นะในสาขาวิชาคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์ภาษาไทยนะฮะแล้วก็ความรู้รอบตัวนะฮะซึ่งในวันเสาร์ที่
อืม
11เนี่ยเป็นวันสุดท้ายเป็นวันที่แข่งรอบชิงชนะเลิศอันนี้ได้รับถ้วยพระราชทานจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้าสมเด็จพระเทพรัตน์ของเราด้วย
ค่ะ ค่ะ
นะครับก็จะมีการถ่ายทอดสดแล้วก็พวกเราได้มาชมกันที่ห้องประชุมของสำนักไปรษณีย์2เราเนี่ยตรงเนี้ยนะข้างๆนี้นะครับก็เวลา
ค่ะ
13 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกาเพราะฉะนั้นวันเด็กที่อื่นอาจจะจบที่เที่ยงแต่ของเราเนี่ยจบถึง
อืม ค่ะ
15 นาฬิกา
โอ้โฮ
เชียร์ต่อได้เลย
ยังมาเชียร์ต่อได้เลยนะฮะมาเชียร์น้องๆหนูๆเราต่อครับ
ค่ะ อืมค่ะคือช่วงเช้ามาร่วมกิจกรรมงานวันเด็กนะคะแล้วก็เชียร์ต่อได้เลยเพราะ
ใช่
ใช่
ว่าการแข่งขันเห็นว่าสัปดาห์ก่อนก็เข้มข้นมากใช่ไหมคะผอ
โอ
ครับ
พี่บิ๊ก
้เข้มข้นมากนะครับนักเรียนมาเชียร์กันเป็นร้อยเลยนะครับก็มีทั้งผู้ตอบปัญหาแล้วก็ผู้เชียร์นะครับ
ค่ะ อื ม
ครับ
คุณครูนะครับ ที่สำคัญก็คืองานนี้มูลค่าที่ได้เนี่ยไม่ใช่มูลค่าเรื่องของเงินทองเรื่องของอะไรนะฮะแต่เป็นมูลค่าทางความรู้
ค่ะ อืม
ที่คุณครูเนี่ยได้เตรียมการฝึกนักเรียนตลอดทั้งปีเพื่อมาแข่งขันตอบปัญหาไม่ใช่เฉพาะโรงเรียนใหญ่ๆนะครับโรงเรียนเล็กในระดับอำเภอก็มา
ค่ะ อืม แบบ ต้องเคี่ยว
ต้องเคี่ยวต้องเข็นโรงเรียนใหญ่ๆบิ๊กเนมเนี่ยไม่ว่า
โอ้โฮ
ไม่ว่าโรงเรียนใหญ่ๆยังไงนะไม่แน่ว่ามันจะชนะนะ
แล้วค่ะ
เพราะว่าส่วนใหญ่จะมาตกตรงไหนรู้ป่ะ
ค่ะ
ความรู้รอบตัว
อ
อ
ข่าวสา
า
ืม
รบ้านเมืองอันนี้น้องๆ
ครับ
ค่ะ
หนูๆต้องเตรียมศึกษาไว้ต้องเตรียมดูไว้
ค่ะช่วงท้ายนี้นะคะอยากให้ผอ.พี่บิ๊กนะคะเชิญชวนคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองน้องๆหนูๆนะคะ ให้ปักหมุดเป็นหมุดหมายในดวงใจก็ได้ที่งานวันเด็กสำนักประชาสัมพันธ์เขต2เชิญค่ะ
ใช่ ครับก็ขอเรียนเชิญนะครับพ่อแม่ผู้ปกครองแล้วก็น้องๆหนูๆนะครับที่ชมรายการอยู่นะครับได้มาเที่ยวงานวันเด็กนะครับที่สำนักประชาสัมพันธ์เขต2อุบลราชธานีนะครับหรือถ้าเป็นจังหวัดอื่นๆนะครับท่านก็สามารถไปที่ต่างๆใกล้บ้านท่านได้นะครับที่สำนักประชาสัมพันธ์เขต1ขอนแก่นก็มีนะครับแต่ในส่วนของสำนักประชาสัมพันธ์เขต2อุบลราชธานีเนี่ยอยากให้มาเพราะว่าเด็กๆนั้นจะได้แสดงความสามารถทั้งการแสดงบนเวทีใหญ่นะครับเวทีเล็กก็มี
ค่ะ
อืม
นะครับการแสดงหนูน้อยอ่านข่าวการเล่นเกมที่จะพัฒนาทักษะความรู้ของเด็กๆซึ่งมีจากหลายหน่วยงานเข้ามาช่วยนะครับก็อยากให้พ่อแม่พี่น้องพาน้องๆหนูๆมาไม่ต้องพกถุงพลาสติกมาอยากให้พกย่าม
ครับ <chuckles> เป็นย่ามเลยใช่ไหมครับ
อาจจะไม่ต้องอาจจะต้องเป็นย่ามใหญ่ๆถุงผ้าใหญ่ๆ
ถุงผ้า คือใบเดียวน่าจะไม่พอนะคะ
ไม่พอครับมารับของรางวัล
อาจจะคล้ายๆเป็นซานตาคลอสเลยไหมเป็นซานตาคลอสแบบ
ใช่ประมาณนั้น
ถือถุงมาเลย
ค่ะเชื่อว่าคุณผู้ชมที่ดูรายการอยู่วันนี้นะคะก็คงจองแล้วล่ะค่ะจักรยานด้านหน้า2คันนะคะวันนี้คุณผู้ชม
ฮะ
ฟังรายละเอียดแล้วอยากให้ปักหมุดมาที่สำนักประชาสัมพันธ์เขต2 ของเรานะคะถ้าใครมาไม่ถูกก็ช่อง
ใช่ ครับ
11 NBT Ubon นะคะก็ได้นะคะและที่สำคัญใครมาไม่ได้จริงๆก็สามารถรับชมถ่ายทอดสดได้ตั้งแต่เวลา
ได้
9 นาฬิกาเป็นต้นไปทั้งสำนักประชาสัมพันธ์เขต2แล้วก็เขต1ต่อเนื่องเลย
ครับ
วันนี้ต้องขอขอบพระคุณท่านผอ.พี่บิ๊กมากๆเลยนะคะเด็กชายบาสเด็กชายบิ๊กเด็กหญิงมี่นะคะต้องลาคุณผู้ชมไปพร้อมกันเลยนะคะ
ครับ เด็กชายบิ๊ก